มาติดตามเรื่องราวดีๆ ความมีน้ำใจของคนในสังคมที่ยังคงมอบให้กับกันและกันในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ค่ะ วันนี้นะคะจะนำเสนอเรื่องราวของคณะนักศึกษา หลักสูตรสื่อสุขภาพรุ่นที่ 1 ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ค่ะ เมื่อวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมา คณะนักศึกษาหลักสูตรสื่อสุขภาพรุ่นที่ 1 หรือ HAM1 ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นำโดยดร.สมชาย อัศวเสรณีประธานรุ่น มีการมอบห้องหัตถการความดันลบให้กับโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช โดยมีคุณหญิงแจ่มใสศิลปอาชา พร้อมด้วยนายนิมิตวันชัยธนวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี และนายแพทย์พงษ์นรินทร์ชาติรังสรรค์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชเป็นตัวแทนรับมอบค่ะ คือช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 พื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีนี่มีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 6 ราย ทั้งหมดเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชแห่งนี้จนหายจากโรค เพราะฉะนั้นการมอบห้องหัตถการความดันลบให้กับโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชในครั้งนี้ ก็จะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการดูแลประชาชน เพื่อที่จะเสริมสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ